เด็กนะครับมาดูปลาพยูนกันนะครับ เออ เออใหญ่กว่าเราลาว
พยูน
อืม
พยูนนี่ว่าเราลาว
นี่นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด นะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเอ่อได้มีปลาพยูนนะครับลอยเกยตื้นมาติดที่หมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ ปลาพยูนนะครับ อืมดูแล้วไม่มีเขี้ยว น่าจะเป็นตัวเมีย
ฮะ
ตัวยาวประมาณเมตรครึ่ง น้ำหนักน่าจะประมาณตันหนึ่งนะครับ สภาพ ภายนอก ไส้ ไส้ทะลักออกมานะครับ
ไม่ที่ไม่ที่เนี่ยก็มาตัวเดียว
เอ่อเหมือนกับว่าตายมาแล้วสัก
ฮะ
ประมาณ สามสี่ วันนะครับ เออมีพบ รายงานว่าพบครั้งแรกอยู่ที่บริเวณเกาะปอกับเกาะนุ้ย นะครับก็อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างอำเภอเกาะลันตากับ จังหวัดตรังนะครับ ก็ลอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมา เอ่อติดอยู่ที่บริเวณ หมู่ที่หนึ่งนะครับ เกาะลันตาน้อย
ประมาณ
ไอ้เกาะลันตาใหญ่นะครับเกาะลันตาใหญ่ยาวเกือบเกือบสองเมตรนะครับ
ประมาณสองเมตรได้
แล้วก็ได้ลากมาผูกไว้รอให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือจากจังหวัดตรังเนี่ยมาพิสูจน์ แล้วก็ พิสูจน์หาสาเหตุการตายนะครับ ซึ่งสาเหตุการตายตอนนี้ดูภายนอกมีแผล แผลเน่าเปื่อย
แต่โลก
นะครับมีรอยถลอกแต่ไม่มีไม่มีรอยแผลที่ที่ดูคล้ายๆลักษณะการทำร้ายนะครับ เอ่อเขี้ยวที่พูดถึงก็ ไม่มีนะครับไม่โผล่ออกมา น่าจะเป็นตัวเมียมากกว่านะครับน่าเป็นตัวเมีย เอ่ออายุดูแล้วน่าจะ ประมาณสองปีได้ไหม
กว่ามั้ย
กว่า
น่าจะกว่า
น่าจะกว่าสองถึงสามปีนะครับอันนี้ยัง สรุปไม่ได้นะครับแต่สันนิษฐานคร่าวๆประมาณนั้น
เอ่อผมก็ได้รับแจ้งจากชาวประมง
มีกำลังขายกันได้แต่ว่าเกี่ยวไว้เลย
อ่า อืม